สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนเพื่อนๆมาเพาะยอดอ่อนทานตะวันในซึ้งนึ่ง วางไว้ในครัวแค่ สี่ห้า วัน ก็ได้กินยอดอ่อนทานตะวันผัดน้ำมันหอยแล้วค่ะ ได้ผักปลอดสาร ไม่ต้องไปซื้อเขา ทำทานเองง่ายๆที่บ้านนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เตรียมน้ำไว้หนึ่งชามแบบนี้นะคะ เตรียมเมล็ดทานตะวันลงไปแช่ในน้ำสองกำมือแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำเมล็ดยอดอ่อนทานตะวันมาล้างน้ำให้สะอาดสักสองรอบค่ะ การนำเม็ดทานตะวันมาแช่น้ำแบบนี้จะช่วยให้การเพาะยอดอ่อนทานตะวันง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราจะเตรียมซึ้งนึ่งนะคะ ชั้นล่างเราจะใส่น้ำลงไปหนึ่งชามแบบนี้ค่ะ ส่วนชั้นซึ้งนึ่งนะคะ เราจะนำผ้าสะอาด ผ้าอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ มาวางทับแบบนี้ค่ะ แล้วก็โรยดินไปบางๆนะคะ เป็นดินที่เอาไว้เพาะปลูกพืชทั่วๆไปเลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยดินให้ทั่วผ้านะคะ ความหนาประมาณสักหนึ่งเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วนำเมล็ดทานตะวันมาโรยให้ทั่วๆเลยนะคะ ใช้มือกดเมล็ดลงไปที่ดินเบาๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฉีดน้ำลงไปให้ทั่วนะคะ หาถุงใส่น้ำแบบนี้ค่ะ เป็นถุงหิ้วหรือถุงอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นจานกระเบื้องที่มีน้ำหนักวางทับลงไป แล้วหาถุงดำปิดแบบนี้ค่ะ วางซึ้งนึ่งไว้ในครัวแบบนี้ค่ะ วันต่อมานะคะ เจ๊ปานจะให้ดูวันที่หนึ่งก่อนเลย เมล็ดยอดอ่อนก็จะเริ่มงอกออกมาแล้วนะคะ ด้านในที่เป็นน้ำของหม้อก็ยังอยู่ข้างในนะคะ ค่อยๆใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำลงไป หรือใช้บัวรดน้ำลงไปก็ได้ค่ะ วางถุงที่ใส่น้ำลงไป แล้วครอบถุงดำอีกแบบนี้นะคะ ผ่านมาวันที่สองนะคะ ยอดอ่อนทานตะวันก็สูงขึ้นมาอีกหน่อยแล้วค่ะ เราจะรดน้ำเช้าเย็นแบบนี้ แล้ววางไว้ในครัวนะคะ ใช้เวลาวันที่สามแล้วค่ะ วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะเพื่อนๆ เจ๊ปานจะให้ดูผลงานค่ะ ยอดอ่อนทานตะวันก็งอกสูงขึ้น ใบก็งอกออกมาแล้วนะคะ เจ๊ปานจะเริ่มนำมาตากแดดอ่อนๆ วันที่ห้านะคะ ผลงานก็จะพร้อมที่จะเอามาผัดยอดอ่อนทานตะวันแล้วค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่แดดด้วยนะคะเพื่อนๆ บางวันอาจจะแดดดีใช้เวลาแค่สี่วันก็ได้ค่ะ แต่ของเจ๊ปานห้าวันก็พร้อมที่จะเอามาผัดทานแล้วนะคะ สำหรับวิธีตัดนะคะ เจ๊ปานจะใช้กรรไกรแบบนี้ค่ะ ค่อยๆตัดก้านออกมานะคะ ดึงรากทิ้งไป หรือเพื่อนๆจะใช้มีดคมๆ ปาดยอดอ่อนออกมาจากต้นก็ได้ค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ เจ๊ปานใช้เมล็ดทานตะวันแค่สองกำมือ ได้ยอดอ่อนทานตะวันทานได้เยอะแยะเลยค่ะ ส่วนดินตรงนี้นำไปปลูกพืชต่อได้เลยค่ะ นำยอดอ่อนทานตะวันไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ใส่กระเทียม พริก ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสปรุงรส น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อย ตั้งกระทะไฟแรง ใส่น้ำมัน ผัดยอดอ่อนทานตะวันให้อร่อยเลยค่ะ ผัดง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงเลยค่ะ ยอดอ่อนทานตะวันพอจะสลบแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปเพาะยอดอ่อนทานตะวันทานเองนะคะ เจ๊ปานว่าสดอร่อยปลอดสารปลอดภัยด้วยค่ะ ติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ